นี่นะคะถั่วงอกคอนโดสามชั้นของเรา ยังไงคะ ลองทำกันดูนะคะง่ายๆค่ะเราก็จะได้ถั่วงอกอร่อยอร่อยหวานหวานกรอบๆรับประทานกันนะคะ อย่างแรกเลยเราจะมาล้างน้ำเอ่อเม็ดเม็ดถั่วเขียวนะคะเราก็จะล้างน้ำก่อนให้เขาสะอาดเปิดน้ำใส่เลยนะคะ ก็ล้างน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยค่ะ ใช้น้ำอุณหภูมิห้องล้างนะคะ ล้างเอาพวกฝุ่นแล้วก็พวกเม็ดเสียๆเขาออกไปก่อนนะคะ แล้วก็เททิ้ง นี่ค่ะ ล้างให้น้ำออกใสๆนะคะ เม็ดถั่วเราจะได้สะอาดแล้วก็เวลาเราเพาะออกมาก็จะได้สะอาดแล้วก็สวยนะคะ ล้างสองครั้งนะคะ เสร็จแล้วพอเราล้างน้ำได้สะอาดอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะแช่ในน้ำอุ่นค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำอุ่นที่เราผสมไปแล้วนะคะก็คือใช้น้ำเย็นสองส่วนแล้วก็น้ำร้อนส่วนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เป็นน้ำอุ่นที่เราผสมไว้แล้ว วิธีผสมก็คือน้ำเย็นสองส่วนน้ำร้อนส่วนหนึ่งน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยค่ะ ใช้ผสมกับน้ำร้อนนะคะ นี่ค่ะแล้วก็แช่ลงตักใส่เม็ดถั่วของเราลงไปเลยทำการแช่เลยนะคะ เราจะแช่เขาไว้ ประมาณ ถ้าใครไม่มีเวลาก็ประมาณหกชั่วโมงนะคะแต่ถ้าเรามีเวลาเยอะหน่อยก็แช่สิบสองชั่วโมงก็ได้หรือถ้าเราเอ่อมีเวลาเยอะ ไม่รีบนะคะก็คือเราสามารถที่จะแช่ได้หนึ่งคืนนะคะ เม็ดถั่วของเราก็จะตื่นตัวเป็นบวมขึ้นนะคะเขาจะงอกได้เร็วขึ้นเพราะตอนนี้เขาก็แข็งมากค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ประมาณสิบสองชั่วโมงหรือหกชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็ปิดฝาทิ้งไว้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าวิธีใส่ตะกร้าของเรานะคะนี่นะคะหลังจากที่เราแช่ถั่วงอกไว้หนึ่งคืนนะคะเม็ดเขาก็จะบวมๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเทใส่ตะกร้ากันนะคะ เทใส่ตะกร้าเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราแช่หนึ่งคืนเม็ดถั่วของเราก็จะบวมๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างก่อนครั้งหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเพาะใส่ตะกร้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเพาะกันเลยนะคะ อย่างแรกเราเราจะนำกระดาษทิชชู่ใส่ลงไปในตะกร้าก่อนนะคะกระดาษทิชชู่จะช่วยเก็บความชื้นค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ ผ้าขาวบางค่ะ ที่เรามีอยู่เตรียมไว้นะคะผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางจะตัดเป็นรูๆเล็กๆอย่างนี้นะคะเพราะว่าจะช่วยให้ระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะคะเวลาเราลดน้ำเข้าไปนะคะน้ำเขาก็จะระบาย เอ่อลง สู่กะละมังที่เรารองไว้ได้ได้ดีนะคะคือไม่ทำให้น้ำขังอยู่ในตะกร้า ถั่วงอกของเรานะคะ ก็วางลงไป นี่ค่ะ ใส่ไปแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราเราก็จะนำเม็ดถั่วเขียวของเรา ลงใส่ในตะกร้าเลยค่ะ โรยไปชั้นหนึ่งก่อนนะคะ ใส่ไปชั้นหนึ่งก่อนนะคะ เราก็จะโรยไม่หนามากไม่บางมากค่ะ กะว่าพอดีๆนะคะ กะว่าไม่หนามากไม่บางมากให้เม็ดถั่วเขาขึ้นมา เอ่อยาวสม่ำเสมอกันดีนะคะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะนำกระดาษทิชชู่ค่ะ วางทับไว้บนอย่างนี้นะคะวางทับเม็ดถั่วเราลงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะนำผ้าขาวบางผืนเล็กๆผืนเล็กๆที่เราเตรียมไว้อย่างนี้นะคะเราก็จะเจาะรูเหมือนกันจะตัดให้เข้าเป็นรูเหมือนกันเพื่อที่ เวลาเราลดน้ำถั่วงอกเข้าไปนะคะเขาจะได้ระบายน้ำออกได้ดีนะคะนี่ค่ะ วางไปบนกระดาษทิชชู่อีกชั้นหนึ่งอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะโรยเม็ดถั่วลงไปค่ะ โรยไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะทำได้สามชั้นนะคะ เม็ดถั่วเขียวก็ จะประมาณ ครึ่งกิโลค่ะ อันนี้เราทำทานเองที่บ้านเล็กๆน้อยๆนะคะนิดหน่อยนะคะเพราะว่า เราไม่ได้ทำเอ่อ ไม่ไม่ได้ทำเยอะทำแค่พอทานได้นะคะก็ถ้าใครจะทำเยอะๆก็หา ตะกร้าใบใหญ่ๆหน่อยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็ทำ หลายๆชั้นขึ้นมาได้ค่ะ นี่นะคะอันนี้ชั้นที่สองเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะต้องเอ่อใช้กระดาษทิชชู่วางไปก่อนค่ะ วางทับไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้กระดาษทิชชู่วางทับบนเม็ดถั่วเขียวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้าขาวบางที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะวางบนกระดาษทิชชู่อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเม็ดถั่วเขียวที่เราเหลืออยู่นะคะเราก็จะเทลงไปเลยนะคะ อันนี้คือชั้นที่สามนะคะ หมด ค่ะแล้วเราก็จะเกลี่ยให้เขาทั่วทั่วทั่ว เราก็จะได้สามชั้นนะคะ สามชั้นอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำกระดาษทิชชู่เนี่ยค่ะ ใส่ทับไปอีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะใส่ทับลงไปแบบนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราจะมีผ้าอีกผืนหนึ่งค่ะสำหรับที่จะวางทับ ด้านบน เพื่อที่จะให้เขาเก็บความชื้นนะคะ ก็นำผ้าอีกผืนหนึ่งจะเป็นผ้าอะไรก็ได้นะคะ เอ่อผ้า เช็ดหน้าผืนบางๆก็ได้ค่ะเป็นผ้าอะไรก็ได้ผืนบางๆนะคะที่สามารถที่จะปกคลุมเขาไว้ได้นะคะ ใช้ผ้าอะไรก็ได้นะคะอันนี้ก็ชุบน้ำอีกค่ะ เราจะชุบน้ำให้เขามีความชุ่มชื้นนะคะ สำหรับที่จะ เอาเขามา เอ่อปิดคลุมไว้นะคะแต่ เดี๋ยวเราจะทำการลดน้ำไว้ก่อนเลยนะคะก่อนที่เราจะใช้ผ้าคลุมนะคะ นี่ค่ะ อาจจะมีเป็น เอ่ออะไรก็ได้นะคะสำหรับใส่น้ำที่จะมาลด ลดน้ำแบบนี้นะคะ ลดให้เขามีความชุ่มเลยค่ะวันแรกที่เราเพาะนะคะ ลดให้เขาเปียกเลยนะคะ สำหรับวันแรกที่เราเพาะ ทำการเพาะนะคะนี่ค่ะ ลดให้ผ้าเราเปียกเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้าขาวบางเนี่ยค่ะอีกผืนหนึ่งเนี่ยค่ะ ชุบน้ำให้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 เปียกเลยนะคะ แล้วก็บีบ นี่ค่ะก็กะว่าเอาพอเปียกๆนะคะประมาณนี้นะคะ ให้ผ้าเรามีความเปียกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะปิดคลุมเข้าไปอีกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะปิดไว้อย่างนี้เลยนะคะ ปิดไว้อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วน้ำที่เราลดไปในกระมังเนี่ยเราก็จะเทออกก่อนนะคะเราจะเทน้ำทิ้งนะคะ ปล่อยให้ปล่อยให้น้ำในตะกร้าเราหยดออก เนี่ยให้น้ำที่เราลด เอ่อ ถั่วเขียวเราไปเนี่ย ให้เขาหยดออกให้หมดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำในกระมังเนี่ยค่ะทิ้ง นี่ค่ะ เราก็จะได้ เม็ดถั่วเขียวที่เราทำการเพาะใส่ตะกร้านี้นะคะก็คือตัวนี้น้ำเขาไม่หยดแล้วนะคะแต่เขาจะมีความเปียกชื้นอยู่ในนี้นะคะ เราก็ใช้กระมังใบนี้ค่ะลองเอาตะกร้าใส่ในนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ สวมถุงดำแบบนี้นะคะหรือจะเป็นถุงแบบไหนก็ได้นะคะเป็นถุงพลาสติกแบบไหนก็ได้นะคะ เอามาสวมแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สวมไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเราก็จะมัดปากถุงค่ะ นี่ค่ะ มัดไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปเก็บในที่รับเอ่อไม่มีแสงนะคะ เอาที่แบบว่า ไม่มีแสงหรือที่มืดๆหน่อยนะคะ เอาไปวางไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ จะรดน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะรดน้ำแค่วันละหนึ่งครั้งนะคะ
Tähän ei tarraa kiinni sieltä alkoi kollariin, niin joku reuna. Ei tuu. Jumalauta. Tuli, piti hakea pari työkalua, mä menen Lillille, niin tässä ei ihan sen pyörää vaihtaa.
เดี๋ยวเรามาดูถั่วงอกวันที่สามของเราเลยนะคะ ว่าเขายาวแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขาวสวยนะคะ เป็นถั่วงอกขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ ถ้าใครชอบอ่อนๆหวานๆนะคะ ก็สามารถเก็บทานได้แล้วค่ะนี่ค่ะ ก็จะออกหน่อมาประมาณนี้นะคะ หน่อกำลังอ่อนๆขาวๆนะคะ จะเป็นถั่วงอกหัวโต อ่อนๆขาวๆอวบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำทิ้งไว้อีกนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าเขาจะยาวแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะรดน้ำแล้วก็ ปิดเขาทิ้งไว้อีกหนึ่งวันนะคะ ก็รดไปเลยค่ะ ค่ะรดรดเหมือนเดิมค่ะ ใช้บัวรดน้ำเข้าไป รดให้เขาชุ่มเหมือนเดิมนะคะ เพื่อเพิ่มความเจริญเติบโตให้เขาค่ะ ให้เขามีน้ำดื่ม เขาก็จะได้งอก ต่อความยาว ให้เราอีก นี่ค่ะ รดให้เปียกชุ่มเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิด ทิ้งไว้อีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ใช้ผ้าขาวบางปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ผ้าขาวบางแล้วก็พรมๆน้ำหน่อย ให้ผ้าขาวบางมีความชุ่มหน่อย นิดหน่อยนะคะ พอแค่ชุ่มๆ พอให้ผ้าเขาชุ่มๆเปียกๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดทิ้งไว้เหมือนเดิม ก็รินน้ำในกระมังออกนะคะ นี่ค่ะก็จะออกรากมา เสร็จแล้วเราก็จะรินน้ำในกระมังออก นี่ค่ะ น้ำที่เราลดเข้าไปนะคะ รินออกเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตะกร้า เอาวางใส่กระมังกับกระมังไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะ มัด ปากถุงไว้เหมือนเดิมนะคะ เรามาติดตามดูถั่วงอกวันที่สี่ของเรานะคะ นี่ค่ะเขาจะตุงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยจากผ้าที่เรา ห่อทำการปิดคลุมเอาไว้นะคะตอนนี้เขาเริ่มเขามีความเจริญเติบโต ดันผ้าขึ้นมาแบบเป็นเป็นแบบเห็น คือเขาจะตุงดันผ้าขึ้นมานะคะนี่ค่ะ ความยาวของเขานะคะก็ เราจะมองเห็นความเจริญเติบโตของเขาที่ผ้าเราพูนตุงๆขึ้นมานะคะนี่ค่ะ ขาวสวยแล้วค่ะ วันนี้เราก็สามารถที่จะเก็บไปรับประทานได้แล้วนะคะ เป็นถั่วงอกที่ขาวสวยมากค่ะ นี่ก็จะเป็นชั้นบนนะคะนี่ นี่ก็ชั้นในชั้นที่สองที่อยู่ด้านในนะคะ งอกขึ้นมาสวยมากค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นชั้นที่สองที่อยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อแกะดูกันนะคะว่า ชั้นล่างของเรา เป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นสามชั้นจะเป็นถั่วงอกสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูแกะกันดูกันเลยนะคะ วิธีแกะ เอ่อดูชั้นล่างของเรานะคะง่ายๆค่ะเราจะใช้กระมังใบใบล่างเนี่ยค่ะ ยกตะกร้าออกแล้วก็ใช้กระมังใบล่างอย่างเงี้ยคว่ำลงอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะคว่ำกระมัง กับตะกร้าเนี่ย คว่ำเอาเอ่อตะกร้าขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะคะ คว่ำคว่ำขึ้นตะกร้าขึ้นด้านบนอย่างนี้นะคะแล้วก็ดึงตะกร้าออกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นด้านล่างของเขานะคะว่ารากเขาจะ โผล่ขึ้นมานะคะ รากเขาจะแทงออกมาเอ่อด้าน นี่ค่ะด้านล่างของกระดาษทิชชู่ของเราเนี่ยค่ะก็คือเป็นการซึมซับน้ำเพื่อที่จะให้ถั่วงอกเขาดูดกินน้ำนะคะทีนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหงาย เอ่อไอ้เจ้า ด้านเนี้ยค่ะ ลงไปแล้วเราจะมาดูถั่วงอกด้านในกันนะคะว่าสวยแค่ไหนนะคะนี่ค่ะเราก็จะนำ ด้านเนี้ยด้านก้นตะกร้าเนี่ยค่ะ คว่ำลงไป บนบนนี้นะคะบนเก้าอี้ที่วางอยู่เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ยกกระมังอันนี้ขึ้นออก เราก็จะเห็น ถั่วงอกของเราโชว์ขึ้นค่ะดึงผ้าออกนะคะ นี่ค่ะถั่วงอกของเรา เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ ถั่วงอกคอนโดสามชั้นในตะกร้าของเรานะคะ ขาวสวยมากค่ะอันนี้จะเป็น ชั้นที่ อันนี้จะเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะนี่ค่ะชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะงอกออกมาอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ ชั้นแรกของเรานะคะ ขาวสวยค่ะอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะคะนี่ นี่ค่ะชั้นที่สองของเรานะคะสวยมากค่ะนี่ค่ะ อวบขาวสวยมากนะคะ นี่ค่ะ คอนโดสามชั้นของเรานะคะถั่วงอกคอนโดสามชั้นของเรา สวยมากนะคะ ชั้นที่สองนะคะเขาก็จะงอกขาวสวยอวบค่ะนี่ค่ะต้นเขาจะอวบสวย พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เพียงแค่หาอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้าน ตามเหมือนอย่างที่ในวิดีโอทำนะคะ เราก็จะได้ถั่วงอกขาวๆสวยๆไว้รับประทานนะคะ นี่ค่ะ ออกมาขาวอวบนะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมีถั่วงอกไว้รับประทานทำทานเอง ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเราทาน เอ่อเราไม่ได้ใช้เยอะก็ทำทานเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ